สวัสดีครับ diy อะไหล่นักสร้างนะครับวันนี้พามาดูสกูปปี้ทำสามล้อนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอลูกค้ามารับนะครับ อันนี้เราวิ่ง test เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่ง test เนี่ยหมายถึงว่าเราจะวิ่ง test ในส่วนของทางฝุ่นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นถนนเรียบนะครับ เราออกไป test ถนนเรียบถนนลาดยางนะครับ หรือว่าเป็นถนนดินนะครับ เราก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ test แรงๆด้วย test เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ เรียบร้อยดีนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยจะใช้เป็นล้อ เอ ที วี นะครับเป็นล้อ เอ ที วี ดอกบ้างหน้ายางใหญ่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นเพลาอิสระ differential นะครับ ก็จะทำให้เลี้ยวง่ายนะครับ ดิสเบรกปั๊มเบรกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไล่สายเบรกนะครับสองเมตรจากด้านหน้านะครับ มาสู่ด้านหลังนะครับ ตัวเบรกเนี่ยมันก็สามารถล็อกเบรกมือได้ครับ นี่เวลาที่เราจอดบนเนินเนี่ยสามล้อเนี่ยเวลาที่เราจอดบนเนินนะครับ มันจะทำให้รถมันเคลื่อนตัวได้ไหลได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีการเป็นแบบล็อกเบรกมือนะครับอ่าตัวรถด้านหน้าไม่ได้ทำอะไรนะครับ มาทำแต่เฉพาะชุดด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราก็สร้างเป็น swing arm ด้านขวาเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า swing arm ด้านขวาแบบนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาปุ๊บแล้วก็อ่าเพิ่มโช้คด้วยนี่เพิ่มโช้คแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นโช้คขวา ตัวโช้คด้านในเนี่ยเราไม่ได้ตัดเจาะเชื่อมตัวถังรถเลยนะครับ เราใช้วิธีการยึดน็อตนะครับอ่าแล้วก็ด้านในนะครับ แปลงจากดุมนะครับ เปลี่ยนจากดุมเป็นสเตอร์นะครับนี่เปลี่ยนจากดุมเป็นสเตอร์ แล้วก็คล้องโซ่มานะครับ มาหาเพลาอิสระ differential นะครับ ด้านในก็ clean clean นะครับ ไม่ได้ทำอะไรให้มันรกนะครับ มันสามารถเอามือเข้าไปซ่อมสวิตช์ได้ง่ายนะครับ แล้วก็โช้คนะครับอ่าแล้วก็ เพิ่ม swing arm ด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบูชเนี่ยกระจายแรงนะครับ อ่าเมื่อเอาบูชกระจายแรงก็จะทำให้สองฝั่งเนี่ยแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีตัวจับยึดด้านล่างนะครับ นี่จับยึดตัวด้านในนู่นอีกนะครับ ก็จะทำให้แข็งแรงทุกอย่างสามารถยึดน็อตสอดประกอบได้หมดนะครับ อ่าแล้วก็มีรูอัจระบีนะครับ มีปั๊มเบรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆตัวนะครับ อ่าตัวค่าทำนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดือนกุมภานี้นะครับ ราคาค่าทำจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่รวมรถนะครับ ก็คือยกรถมานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยสภาพนี้นะครับ พร้อมขับได้เลยนะครับ พร้อมติดตั้งได้เลย ทิ้งรถไว้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ถามว่าทำไมติดติดตั้งนานนะครับ ก็มันต้องทำงานควบคู่ไปกับเครื่องตัดเลเซอร์แล้วก็เครื่องกลึงนะครับ มันเลยนานนะครับ อ่าแล้วก็ต้องวิ่ง test ด้วยนะครับ มันเลยนาน อ่ารูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไปใช้งานแบบขึ้นคร่อมปุ๊บแล้วก็บิดไปได้เลยนะครับ ก็จะง่ายๆสบายๆนะครับกุญแจคาไว้ในบ้านได้เลยนะครับ เวลาที่อ่าจะใช้งานไปไหนนะครับ เราก็คร่อมปุ๊บแล้วไปบิดได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม